ขอบปากทางนี่บ่ ชอบกอไผ่ก็นั่งกอไผ่ มีน้ำเยอะๆเลือกได้เลย ที่จะเป็นทะเลลึกมากนะครับ ลึกจนแบบว่ามนุษย์เราเนี่ยลงไปแทบจะไม่ถึงนะครับ ในการทำพิธีจะต้องมีพระสงฆ์ด้วยนะครับ มีทายกทายิกา มีผู้นำหมู่บ้านในการประกอบพิธีนะครับในแต่ละครั้งแต่ละหมู่บ้านนะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับผม เอาวันนี้เราก็จะเตรียมตัวก่อนนะครับใครชอบตรงไหนเลือกนั่งได้เลย ระวังหัวเด้อ
เต็มแล้ว
ฟาดหัวโลดพนักงานเด้
ธัมมัสสะวะนะกะโร อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมัสสะวะนะกะโร อะยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต
ขับไป
หาเที่ยวพญานาคครับ
หนึ่ง สอง สาม เอากลับไปหาคนขับไป เอากดลง ก้มหัวลง
สิริมงคล ไล่ความเหียบจากไล่ว่าความไปเพิ่นเคาะหัวนี่ใส่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกว่ะ หก สอง หก เอาหกกับหก หกกับสี่ <laughs>
น้ำมันปิงก็ย้านดอก
โอ้ ปิงมันบ่ย้านน้ำมนต์เลย
บ่ย้านน้ำมนต์
ครับ
โอ้ย ย้านอยู่เด้อ ย้านนาคอยู่เด้อ ติดมาตั้งปีเลยเด้อ
เอาอันนี้ไป
เป็นงูหมูบ่ควรนะครับ งูปลาคอใหญ่
บ่
เอาความเชื่อแท่งนาเด้อ ในบ้านของเฮา
ลุงอยู่ซั่นล่ะ
ไปพาประชาชนทั้งหลาย มื้อนี้สิมาว่อนขอพระคุณไปดูแลงานการฉลองพระธาตุหินศิลามงคล ณ วัดสว่างอารมณ์ บ้านหนองหอย ตำบลท่าทอง อำเภอสว่างแดนดิน
แกงของเพิ่นยี่ห้อดีแล้วเนาะ ยี่ห้อ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตอุปเสริฐ มีสักดาเลิศปรากฏ ทรงเกียรติยศขีณากว่าพระอรหันตาทั้งหลาย ข้าขออาราธนาพระมหาเถระ เหนือและออกใต้ ทั้งที่ใกล้และที่ไกล ตะวันตกและตะวันออก ความเพียรผู้มีสถาน อันผู้ข้าทั้งหลาย อาตนฤทธิ์พาภัย แม่นมิตรใจสถาน พระอิศวรขันภาย แผ่รัศมีแต่ เตโช ตามหาสัตตูมานายในกลุ่มกวงเทวโตมหาเถโรยังยังกุปกตังมหาเถรังกายพันธนัง
สามเดียว
สาธุสาธุเด้อสิ่ง
ที่ฮอดสองสามเดือน
ศักดิ์สิทธิ์พระอุปคุตอยู่ในสถานที่นี้ พวกผู้ขาทั้งหลาย
จักสิว่าจังไดล่ะเขาวัดเขาว่าอยู่เพิ่นก็ได้
โดยมีพ่อผู้ใหญ่บ้านสมใจโยธาพ่อข่าย คณะกรรมการทั้งหลายมื้อนี้มาขออาราธนานิมนต์องค์พระพุทธเข้าสู่ มณฑลพิธีในวัดสว่างอารมณ์ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีเย็นเป็นสุขให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อ
ในลำดับต่อไปนะครับผม เอาขันมาไว้ดีก่อนเอาว่างไว้ดีก่อนให้ผู้ใดมาถือแท่งก่อนก็ได้ยังไม่ได้ใส่ตอนนี้ให้เพิ่นลงไปงุ้มก่อน
อันพ่อก็ได้ผู้ใดก็ได้เอาถือแค่นี้
ถือแท่งก็ได้ ถือสอยประคู่แหน่ผู้ชายมา บ้านนี้บ่มีผู้ชายบ่ เอามาแม่กระเทยบ่ต้องมาดอกคอยเป็นผู้เดียวก็ได้ดอกเอา เอาบอกหยอกเด้อ เอาลงไปประจำ4 คน4 มุมก่อนเอาคนว่ายน้ำเป็นเด้อลงไปก่อนเด้อ คนไหนว่ายน้ำไม่เป็นมาต้องลงไปลึกๆนะเดี๋ยวเมียจะมาตามหา ผู้ขายังไม่ไว้ใจปานใดนะ ลอดลงไปลอดลงไปก่อน ระวังเหยียบหัวพระเด้อมองนั่นนะพระอยู่มองแกนี่ล่ะ เอาว่าไว้ก่อนอันพ่อเพิ่นผู้หู้นะอันไปอยู่อันสี่มุมก่อน โทษนะครับอาจารย์ เอาอันดับแรกลงไปก่อนเด้ออันสีเส้นพระมหาราชทั้งสี่ลงมาก่อน
ต่อเพียมุมเพีย
ภูริมันจะทิสังราชาทตะรัตโทปัสสาสติคันธัมพนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตัสสะพะหะโวอิทะนามามหพลายทิมันโตจติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังอัตถังสุ ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตัสสะพะหะโวอิทะนามามหพลายทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะพะหะโว อิทะนามามหพลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตัสสะพะหะโวอิทะนามามหพลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทมนา ผู้ใหญ่บ้านอยู่นั่นบ่เอาใจลูกน้องมุดแท่นนี่สมมุติเห็นบางหินบ่ล่ะอยู่ใส่ล่ะเอาเสื่องไว้ใส่จำได้บ่ผู้เชื่องนั่นเอามุดลงไป เอามุดลงไปมุดหนึ่งสองสามมุดผู้ใหญ่บ้านผู้เดียวมุดลงไป เอา ยอดบ่เนาะแม่ผู้ใหญ่อยู่ใส่บ่นี่ เอาขึ้นมาแม่นบ่นั่นแม่พระอุปคุตบ่แล้วเอาขึ้นมาดูถามเนื้อถามชาวบ้านดูแม่นบ่เนี่ยถามเขาเจ้าด้วยนั่น แม่นบ่ บ่แม่นเอาโยนทีมโยนข่าวออกไปเอาตูม เอาให้เพิ่นหายใจก่อนครั้งที่สอง เอามุดลงไปอีกหนึ่งสองสามลงไป ไปคักๆมุดเจ้าเป่าหน้าหมอรวดตัวนี้ เอาแม่นบ่ล่ะนี่แม่พระอุปคุตอยู่บ่ บ่แม่นนะตูมเอาบ่แม่น เอาดีๆเด้อเธอสุดท้ายหาเพิ่นให้เจอเด้อหาเพิ่นบ่เจอเพิ่นบ่ได้ไปปกปักรักษาเด้อ เอาหนึ่งสองสามเอามุดลงไป เอาลงไป เอาจุ่มเดียวพร้อมกันเทวดากำลังไปนั่น แม่นบ่อันนี้แม่เพิ่นว่าแม่นแม่นเอากันไกรไปตัดเอากันไกรอยู่ใส่กันไกรเตรียมไว้อยู่ใส่ล่ะ อันนี้ตัดอยู่ใส่คือเตรียมมาอยู่ใส่มีแนวตัดบ่ เอา ขันหาเอาขันเสื้อในพระครูสิเสื้อเพิ่นคือวันนี้เอาขันเสื้อท่านเอาท่านให้พระครูสิไปเสื้อแล้ววันนี้เอาบังศูนย์บังแดดไว้เอาบังแดดไว้ บังไว้บังไว้เอาแกะออกเลยแกะออกจากขาเลยนะแกะออกเลยครับผม อันแกะออกเลยครับผมแกะออกเอา ขอผู้ชายสองคนไปถือเอาชัดซ้ายชัดขวาขึ้นมาชัดเงินชัดทองขึ้นมา ใครที่เป็นเทวดาเอานางฟ้าก็ได้ผู้ใดอยากได้ไม่ยิ่งก็ถือได้คือกันเอาแม่เอาขึ้นมาเลยชัดนี่ชัดนี่เห็นบ่เนี่ย ชัดนี่เอาชัดขึ้นมา สเวกชัดนี่ซ้ายขวานี่เอาขึ้นมา เอาเด้อบัดนี้พระครูเสียนเชิญพระอุปคุตขึ้นไปเด้อ อันพี่น้องไปฮอดวัดแล้วอย่าเฝ้านี้นะครับ ไปถึงที่วัดปุ๊บให้ไปรอที่หอพระอุปคุตเพราะว่าจะมีการถามตอบกันอีกรอบนึงนะครับว่าเชิญเพื่อนไปหยังที่เอาหยังอยากได้หยังนะครับผมถ้าพี่น้องเขาบอกไปตอบแสดงว่าบ่อยากได้หยังนะครับ อย่าเฝ้านี้เพราะว่ามันมีพิธีต่ออยู่วัดอีกครับผม ครับ แกะออกเลยแกะออกได้ป่ะล่ะแกะออกแกะออกแกะออกแกะผ่าออกผู้ใดอยากได้ผ่านี่ไปเป็นมงคลกลับไปให้ลูกให้หลาน เก็บไว้ผ่าอุปคุตเด้ ปกติบ่ได้ง่ายๆเด้อ ไฟนี่ไฟนะเอาแบ่งพี่น้องเด้อไฟนะเอาแบ่งพี่น้องไว้ผูกแขนผูกยางลูกหลานเด้อ น้ำหอมน้ำหอมปูตนโอ้ยมาถืออยู่นี่แล้วอดตนอยู่เนี่ย เมื่อเช้ากับหัวอยู่ลงครัวมาเศร้าอยู่ หัวปูตนมาเศร้ามาเศร้านี่ขึ้นหอดขนาดเลย เอาน้ำหอมหดเด้อวันนี้ ผู้ใดมีน้ำหอม ผู้ใดมีดอกไม้อยู่ในอันตะกร้าเด้อ เวลาพระอุปคุตขึ้นมาก็โปรยเลย โปรยนะครับ เดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวโปรยเด้อ ให้พระครูเพิ่นอันนี้ก่อน เอาพระอุปคุตเข้ามาใกล้ๆ เอาพระอุปคุตเข้ามาใกล้ๆ เอาพี่น้อง สาธุ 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 พระครูกำลังหดสรงอาบเครื่องหอมเนาะ เพื่อที่มาจากสะดือทะเลนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังหดอยู่ ฆ้องกะตีไปเรื่อยๆ ฆ้องกะตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ พ่อ ตีไปเรื่อยๆ ฆ้องนะ โอเค ขึ้นมา ผู้ใหญ่ขึ้นมาสองคนได้บ่ เอาวางสายพานก่อน ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน จงไว้เด้อ เดี๋ยวให้รถเครื่องเสียงออกแล้วครับ พวกเจ้าก็พากันขึ้นรถมานี่ โปรยได้เลย ดอกไม้โปรยได้เลย โปรย โปรยไป ผู้ใดมีเหรียญมีเงินก็โปรยได้เด้อ ฝาที่มากระดาษทิชชู่ใส่หัวเขาไปดิ มั่นใจเถอะล่ะ อันฝ่ายไปยังได้ไปผูกแขนลูกแขนหลานไปปลดเอาเด้อ ปลดเอา เอาดนตรีก็เตรียมพร้อมเด้อ
ระวังรถทางข้างเด้อครับเด้อ ระวังรถทางข้างเด้อ ขึ้นนอนแล้ว ไปตัดนอนแล้วเด้อ